สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า ช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้ามีชื่อเรื่องว่า Remember 15 ในตอนที่ 10 มาจวดต่อเลยจ้า เรื่องราวในตอนนี้พี่น้องขอสิพาย้อนจนปวดขาไปฮอดอดีตที่ไลล่าบ่ทันตายค่ะ ในตอนนี้นะคลิปไลล่าเองก็เปิดปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้โรงเรียนเองก็ไล่ไลล่าออกพี่น้องพ่อกับแม่เองผิดหวังบักอย่างคัก โอ้ยสูนให้ไลล่าแฮงนำมาด่าฮอดในห้องค่ะนางเองก็จักเสียจังใดพี่น้องเอ้ยนั่งไห้อย่างเดียวพ่อเองก็สูนหลายก็เลยบอกว่า เดี๋ยวสิไปบอกกับโรงเรียนบ่ให้ไล่ออกว่าซั่นแล้วก็ฟ้าวย่างออกไป ส่วนแม่เองก็ปลอบใจไลล่าค่ะ ไลล่าเองก็บ่ฟังไล่แม่ออกไปจากห้องพ่อกับแม่สู้หน้าบ่ไหวพี่น้องก็ใส่ลิลลี่นั่นละหาแนวอยู่แนวกินให้ไลล่า ลิลลี่เองก็ยกแนวอยู่แนวกินมาให้เอื้อยแล้วก็บอกว่าเว้านำดีๆแน่เฮามาเว้ากันดีๆจักมื้อแน่ข้อยเชื่อได้ว่าเอื้อยต้องเข้มแข็ง เรื่องซ้ำนี่น่ะ มันบ่เฮ็ดให้เอื้อยน่ะ จนปัญญาได้ดอกว่าซั่นมากินข้าวซาเอื้อยเว้าดีไปเว้าดีมาไลล่าเองก็เข้มแข็งยอมกินข้าวพี่น้อง แล้วโตไลล่าเองก็เอ่ยปากขอโทษลิลลี่ค่ะ ที่เคยเฮ็ดหยังผิดไปนั่นล่ะพี่น้อง พอตกค่ำมาเท่านั้นล่ะ ลิลลี่เองก็เอาชุดนักเรียนของไลล่ามาใส่ค่ะ พร้อมกับบอกว่า สวัสดีข่อยชื่อว่าไลล่า ไลล่าเองยืนอยู่หน้าห้องได้ยินพอดีพี่น้องก็เปิดประตูเข้ามาฟ้าวด่าลิลลี่ทันทีว่ามึงนี่อยากเป็นกูคักแท้เด้อถอดชุดกูออกมาเดี๋ยวนี้พร้อมกับตบตีไลล่าค่ะ จนพ่อกับแม่เขามาห้ามแยกกันไว้ค่ะ แม่ก็บอกกับลิลลี่ว่าอันช่วงนี้ไลล่าเราอารมณ์บ่ดีปานใดปัญหามันก็เรื่องคลิปมันละลิลลี่ก็บอกว่าเอ้าแล้วหนูล่ะข่อยก็มีปัญหาคือกัน ตอนนี้ไลล่ามันเป็นคนผิดเด้แม่ แม่เองก็บอกว่า โอ้ยอีหล่าใจเย็นๆหลายอย่าสร้างเรื่องหลายตอนนี้ปัญหามันก็หลายแล้วพ่อแม่ปวดหัวคักแล้ว ลิลลี่ก็สูนทั้งสูนทั้งไห้ทั้งเว้าพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้จังได๋พ่อแม่ก็เข้าข้างไลล่าคือเก่า ในส่วนของบิวก็เครียดเรื่องคลิปคือกันพอเปิดเสื้อขึ้นพี่น้องเอ้ยมีแต่ฮอยโตแดนเองก็เข้ามาปลอบใจบิวค่ะ บิวก็บอกที่ว่าบักแม็กคักๆมันเป็นคนปล่อยคลิป แดนก็บอกว่าโอ๊ยมันบ่มีหลักฐานเว้าจังซั่นก็บ่ได้เด้ บิวบอกว่ากูสั่งกูสั่งทุกคนว่าซั่นแดนก็บอกว่าโอ๊ยมึงอ่ะมึงก็ยังมีกูคันมึงบ่มีไผมึงก็ยังมีกูเด้ ถ้ามึงบ่ไหวอีหลีน่ะมึงไปนอนเฮือนกูก็ได้ ให้พ่อมึงใจดีซะก่อนจังกลับมาว่าซั่นภาพก็ตัดมาหามื้ออื่นเช้าเน็ตกับแม็กค่ะพี่น้องย่างอยู่ เน็ตเองก็ชวนว่านี่คาเฟ่เปิดใหม่เด้แม็กอันอยากไปเบิ่งอยากไปเบิ่งเฮาไปเที่ยวนำกันบ่แม็กเองก็เครียดเรื่องไลล่าพี่น้องก็เลยบอกว่าโอ๊ยบ่อยากไปดอกตอนนี้เครียดเรื่องไลล่าน่ะนะแล้วเธอบ่เครียดติเน็ตว่าซั่นเน็ตเองก็บอกว่าเออก็เครียดอยู่เฮาก็รู้สึกแย่อยู่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็จักสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นแม็กเองก็ถามเน็ตทันทีเธอเป็นคนปล่อยคลิปหรือเปล่าเน็ตว่าซั่นเน็ตก็บอกว่าอันเฮาบ่ได้เป็นคนปล่อยเด้เฮาสิเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดหยังเออว่าไปแล้ว ในห้องเรียนค่ะพี่น้องค่ะโตไมกับโซนาก็ยังคิดอยู่จำๆว่าผู้ใดเนี่ยเป็นคนปล่อยคลิปนั่น แล้วตอนนั้นไลลาเองก็ทักมาหาโซนาค่ะบอกว่าอันมื้อแลงหลังเลิกเรียนเจ้าก็มาหาข่อยอยู่เฮือนเนี่ยเด้อว่าซั่นพอแต่เลิกเรียนค่ะโซนาไม้และก็เน็ตก็ไปพ้อไลลาอยู่เฮือน แล้วก็พากันนั่งกินขนมค่ะไลลาเองก็เป็นคนเฮ็ดเว้านัวหัวม่วนกันเม้ามอยหอยสังไปค่ะพี่น้องค่ะโซนาเองก็ถามว่าอันเจ้าอยู่ผู้เดียวติพ่อแม่เจ้าไปไสไลลาก็ว่าอันพ่อแม่น่ะไปต่างจังหวัด ส่วนลิลลี่น่ะน่าสิไปเที่ยวกับหมู่ว่าซั่นพอกันกินขนมไปกินขนมมาอาการก็เริ่มสะลึมสะลือพี่น้องว่ามึงแม่นบ่เป็นคนปล่อยคลิปว่าซั่นโซนาก็บอกว่ากูบ่ได้เฮ็ดกูบ่ได้เป็นคนเฮ็ด แล้วไลลาเองก็นำมาหาไม้ค่ะบอกว่ามึงแม่นบ่เป็นคนปล่อยคลิปว่าซั่นไม้เองก็บอกว่าโอ๊ยกูก็บ่ได้เฮ็ดกูบ่ได้เฮ็ดอ้าวผู้ใดบัดนี้บ้านที่นี่ก็มาฮอดเน็ตค่ะพี่น้องค่ะก็ถามคำถามเดียวกันละมึงแม่นบ่เป็นคนปล่อยคลิปเน็ตก็บอกว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดว่าซั่น มึงได้แม็กไปจากกูนี่มึงมีความสุขคักบ่มึงแม่นบ่เป็นคนปล่อยคลิปนี่ก็ว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดค่ะสุดท้ายเองเนี่ยไลลาก็ได้แต่นั่งไห้เสียใจปล่อยหมู่พวกไปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ พอยามมื้อแลงค่ะโตแม็กเองก็มาหาไลลาอยู่ก็ได้แต่กอดปลอบใจไลลานั่นล่ะพร้อมกับบอกความจริงว่าอันเน็ตน่ะมันบ่แม่นคนพิการเด้มันแถลงพิการเฮ็ดให้คนเห็นใจว่าซั่นแล้วเน็ตเองก็มีเรื่องหยังปิดบังก็บ่ฮู้ในส่วนของเน็ตเองก็ได้รับข้อความแปลกๆจากผู้ใดบ่ฮู้ค่ะพี่น้องค่ะบอกว่านี่ฟ้าวสารภาพความจริงมานะบ่จังซั่นน่ะกูสิบอกเรื่องมึงแถลงพิการว่าซั่น แล้วบิวเองก็มานอนเฮือนแดนค่ะนี่ล่ะพ่อเองก็โทรมาหาบิวก็ด่าทันทีว่าบักบิวมึงพยายามฆ่าแม็กแม่นบ่ตอนนี้น่ะโลกโซเชียลปล่อยว่อนเลยมึงน่ะแค่เรื่องไลลาก็บ่แห้งแล้วมาเรื่องมันนี้อีกโอ้กูจะแม่นสั่งมึงมึงบ่แม่นลูกกูอีกว่าซั่นก็เฮ็ดให้บิวนี่เครียดคักพี่น้องเอ้ยก็ว่าบักแม็กนี่ล่ะกับไลลามันร่วมมือกันคักๆว่าซั่น ในโตลิลลี่พี่น้องเอ๋ยก็มาหาแดนอยู่เฮือนค่ะอันโทรหาโซนาบอกว่ามาหาข่อยแหน่อยู่เฮือนแดนเพราะว่าอันข่อยบ่อยากอยู่เฮือนน่ะแหม ข่อยอยากให้เจ้านะมาอยู่เป็นหมู่ข่อยพี่โซนาว่าซั่นแล้วแดนเองก็มาเปิดประตูให้ลิลลี่ค่ะแดนก็บอกว่านี่ลิลลี่มื้อนี้บิวมาอยู่นำเด้ลิลลี่ก็บอกว่าเออบ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยก็อยู่ได้ดอกว่าซั่นแล้วก็พากันไปนั่งค่ะพี่น้องติโทโกงกันไปโกงกันมาค่ะพอซึมๆนี่ล่ะกินกันไปกินกันมาหลายขวดหลายกระป๋องเดินเติบค่ะทั้ง3คนก็สะลึมสะลือขึ้นค่ะตอนนั้นเองน่ะมันก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาค่ะโทรหาแดนน่ะล่ะแม่แดนโทรบอกว่านี่เอาของมาให้แม่แน่ซั่นแดนเองก็บอกว่าลิลลี่ไปนำบ่ลิลลี่ก็บอกว่าบ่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 ข่อยท่าอยู่นี่ล่ะก่อนสิไปแดนก็บอกว่าอันถ้าอยากนอนก็ขึ้นไปนอนห้องอ้ายโลดเด้ออาลาเอ้ยว่าซั่น พอแต่แดนออกไปค่ะพี่น้องค่ะทั้งสองเองก็พากันโกงเหล้าต่อค่ะจนลิลลี่น่ะนอนหลับไปค่ะ บิวเองก็คิดพ้อโอ้ยไล่ล่าคักๆกูสิแก้แค้นคิดจังซั่นล่ะพี่น้องก็เอาโทรศัพท์ไปตั้งไว้อัดคลิปซั่นแล้วก็เข้ามาหาลิลลี่ทันทีพอลิลลี่ตื่นขึ้นก็เห็นว่าบิวมันจับขาอยู่เลย ตายแล้วเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ บิวก็บอกว่าเฮามาม่วนๆโจ๊ะๆกันเถาะว่าซั่น แล้วก็จับลิลลี่ไว้พี่น้อง แล้วก็บอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะเพราะเอื้อยมึงนั่นละ อีไลลาผู้เดียวเลย ก็จัดการล่ำลิลลี่ทันทีค่ะ พอแต่ล่ำแล้วแล้ว บิวเองก็จับโทรศัพท์ย่างเข้าห้องน้ำไปค่ะ ปล่อยให้ลิลลี่นั่งไห้สะอึกสะอื้นอยู่จั่งซั้นล่ะ แล้วโซนาเองก็มาหาลิลลี่อยู่เฮือนแดนค่ะ ก็เห็นสภาพลิลลี่ก็ฟ้าวเข้าไปกอดทันทีว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ด ลิลลี่ก็ตอบว่าไอ้บิวว่าซั่น โซนาเองก็ฮ้องหาบิวทันที แล้วก็เข้ามาต่อว่าบักบิวค่ะ แล้วก็บอกว่ากูสิแจ้งความ แจ้งตำรวจมาจับมึงบิวว่าซั่น บิวได้ยินจั่งซั้นค่ะพี่น้องก็จับโซนาเข้าไปในห้องล่ำทันทีค่ะ โซนาเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะ ก็ได้แต่เสียใจนั่งไห้ โอ้ย มาซอยเขาแทนที่สิได้มาซอยเขา กลายมาเป็นคนถูกล่ำเสย โซนาก็เสียใจหลายพี่น้อง มื้อต่อมาพี่น้องเอ้ย ทั้งสองเองอะ โซนากับลิลลี่เองก็เข้าไปหาครูค่ะ ก็บอกให้ครูฟัง ครูก็เว้าค่ะพี่น้องค่ะว่าบ่มีหลักฐาน มากล่าวหาจั่งซี้บ่ได้เด้ แล้วถ้ามันบ่แม่นความจริงโรงเรียนนี่สิเสียชื่อเสียงไปอีกค่ะพี่น้องคะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เว้าครูฟังแล้วครูมันก็ย้านเด้ เพราะว่าพ่อบักบิวน่ะมันเป็นเจ้าของโรงเรียนไปอีก ทั้งสองคนก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง พากันย่างออกมาซื่อๆ โตโซนาเองก็เลยตัดสินใจค่ะ เอาเรื่องนี้ไปเว้าให้เคน โบโซ เพโตฟังค่ะ พอฟังกันแล้วเนี่ยก็จักสิเฮ็ดจั่งใด เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง โซนาเองก็บอกว่าซอยข้อยแหน่ หมู่เอกก็บอกว่าจักสิซอยจั่งใดเนาะ ซอยบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ซอยบ่ได้ โอ้ย โซนาก็สูนหลายพี่น้อง บ่มีไผซอยลาวจักคน เพโตก็เว้ากับเคนสองคนว่าอันก็อยากซอยโซนาอยู่เด้ เคนก็ฟ้าวเว้าทันทีว่าอันขอร้องเถาะอย่าเฮ็ดแบบนั้นซะ เพราะว่าพี่บิวน่ะฮู้เรื่องของเฮา ถ้าเรื่องของเฮาแพร่ออกไปเนี่ยเจลสิฮู้ ขอร้องละอย่าเฮ็ดแบบนั้นเลยว่า โตลิลลี่พี่น้องก็บ่มีทางไปค่ะ ก็เลยเว้าเรื่องนี้ให้ไลลาฟัง ไลลาเองก็จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะ ไลลาก็บ่สนใจอิหยัง ลิลลี่ก็เลยถามไปว่า นี่ยังเห็นว่าเป็นน้องบ่นี่ คือบ่เฮ็ดอิหยังจักอย่าง ไลลาก็ฟ้าวเว้า เอ้า ก็อย่าโทษผู้อื่นติล่ะ ก็ต้องโทษเจ้าของแหน่ เจ้าของไปหาเขา ก็ต้องโทษบักบิวผู้เฮ็ดนำ สิให้เฮ็ดอิหยังล่ะ ก็อยากเป็นไลลาเองบ่แม่น ก็ได้เป็นไลลาสมใจแล้วเด้ แล้วไลลาเองก็ย่างหนีเซยค่ะ ไปเว้ากับเจ้าของอยู่หน้ากระจกว่า โอ๊ย ถ้ากูบ่มีความสุขอะ ก็อย่าคิดว่าผู้อื่นสิมีความสุขเลย กูนี่สมน้ำหน้ามันคัก สะใจกูยิ่งคักว่าซั่น แล้วไลลาเองก็โทรหาแม็กค่ะ แล้วก็บอกว่า อันเจ้าจำได้บ่ เจ้าว่าสิเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อข้อย แล้วเรื่องราวสิเป็นจั่งใดต่อไป จั่งใดก็มาจวดกันในตอนหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า